พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 21 ถึง 23 บันทึกว่า และตาจะว่าแก่มือว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ ที่จริงอวัยวะที่เราเห็นว่าอ่อนแอ เราก็ขาดเสียไม่ได้ และอวัยวะที่เราถือว่ามีเกียรติน้อย เราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ไม่น่าดูนั้น เราก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้น ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการดำรงอยู่ร่วมกันในสังคม 1. ตระหนักว่าเราทุกคนต้องการกันและกัน ในสังคม ในคริสตจักร เราต้องพึ่งพากันและกัน 2. ตระหนักว่าเราขาดกันและกันไม่ได้เลย ความแตกต่างที่ดำรงอยู่ร่วมกัน จะกลายเป็นความสมบูรณ์ที่สวยงาม 3. ตระหนักว่าเราต้องช่วยกันและกันให้ทุกคนดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ